เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปปิดถนนชาวบ้านโดยที่จัดแข่ง
จะใช้วอเรียก รถของสาธารณสุขที่อยู่ท้ายขบวนเนี่ยขึ้นมารับนักกีฬา
ไปเข้าเส้นที่ศรีเทพนะครับ จะผ่านพื้นที่ของผู้หญิง คือเมื่อสักครู่ใน VTR จะแจ้งนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 เมษายนเนี่ยกันครับ เราสตาร์ทที่อำเภอบึงสัมพันธ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับ ระยะทางที่ไม่ไกลมากนะครับ ก็ 59
มี200คนเนี่ยเกาะกลุ่มไปสัก150อีก50คน ที่หลุดกลุ่ม
จะอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นี่คือทั้งหมดก็คือ 3 วันนะครับ เป็นเส้นชัยทั้ง 3 วันเลยนะครับ
ว่าในวันนี้ใช้โรงพยาบาลอะไรนายแพทย์อะไรเผื่อฉุกเฉินแล้ว
รับรองผลเนี่ยคือแพทย์เวรที่เข้าเวร ว่า นักกีฬาหมายเลข 801 เนี่ย จากทีมอะไร ต้องเป็นแพทย์เวรนะ เซ็น
ถ้า doctor car ชาร์จก่อน ถ้าประเมินอาการแล้วหนักส่งรถอาชีพพวกนี้มี insurance ติดตัวมา เราไม่สามารถรับนักกีฬาที่ไม่ทำประกันมาแข่งได้นะครับพวกนี้ก็เขาต้องมีรถพยาบาลอยู่ท้ายขบวนถึง 2 คัน เพราะว่าถ้าคันหนึ่งนำส่งทาง จากวังทองเนี่ยทางที่สวยที่เป็น Amazing ที่ต้องไปโชว์ต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นถนน 4 เลนมีเกาะกลาง นะครับแล้วก็ให้ความปลอดภัยนักกีฬาได้เต็มที่ด้วยนะครับ ก็ระยะแยกอินโดจีนมาถึงที่นี่ครับประมาณ 158 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ที่สวยเพราะว่าเรามีโดรน แล้วทั่วโลกเห็นหมด นั้นผมเลยสั่งให้เปลี่ยนเส้นทางมาตรงนี้ ถ้างั้นไปอยู่ในเส้นที่
ด้านซ้ายนะครับลำดับที่ 56 บนจอนะครับ จะบอกว่าระยะทางที่ผ่านมา จะผ่านที่ 11:22 นาที ถ้าความเร็วที แต่ถ้าความเร็วเฉลี่ยเร็วขึ้น 2 นาที อาจจะมาเร็วกว่ากำหนด 12 นาที หรือช้ากว่ากำหนด 12 นาทีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในทุกๆเขต
9เขตติดต่อนครไทยนี่เป็นของ ถ้
บ้านเจ
าพ้นจาก เขต